สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เราคุยกันถึงเรื่องลักษณะอุปนิสัยของราศีต่างๆนะคะ คลิปที่แล้วจะคุยกันถึงราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีมิถุน ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ส่วนคลิปนี้เราจะมาคุยกันอีกนั่นก็คือราศีกันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะที่ต่อไปนะคะ ราศีที่ 6 ที่จะคุยกันนั่นก็คือ ราศีกันนั่นเองค่ะ ราศีกันนะคะเป็นราศีธาตุ ดินค่ะ เพราะฉะนั้นในบรรดาดินน้ำลมไฟทั้งหมดนะคะ ราศีกันเนี่ยแหละ อยู่ในธาตุดิน ซึ่งเป็นดิน ที่ เขาเรียกอะไรอะดินชั้นปลายละ จะมีความอ่อนโยนนะคะ จะไม่กระด้างเหมือนกับดินแน่นๆ เขาจะเป็นดินที่เหมาะสมกับการเพาะปลูกนะสำหรับดินในราศีกันเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะมีการแทรกซึมของน้ำ ความซอฟต์ความละเอียดอ่อนของเขาก็จะมี แต่ในขณะเดียวกันก็ยังแฝงไปด้วยความหนักแน่น เพราะว่าเป็นธาตุดินนั่นเองค่ะ แต่เป็นดินชั้นปลายนะคะ ก็คือไม่กระด้าง มันก็มีข้อดีนะคะ ก็คือว่า เขาจะมีความอดทนหนักแน่นนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกันก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนั่นเองค่ะ คนที่เกิดราศีกันจึงเป็นคนที่สงบเงียบ เนื่องจากดาว ขอโทษค่ะ เนื่องจากราศีนั้นเป็นราศีธาตุดิน แล้วมีดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนนั่นคือดาวพุธก่อนหน้านี้แล้วเราจะได้ยินคำว่าดาวพุธเนี่ยอยู่ที่ราศี จำได้ไหมคะราศีอะไร อยู่ที่ราศี เมถุน หรือมิถุนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่มิถุนเป็นลมนะคะ มิถุนเป็นลม ดาวพุธไปอยู่ในธาตุลม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะลักษณะเลยก็คือว่าจะเป็นคนที่ปราดเปรียวคล่องแคล่วว่องไวคิดเร็วทำเร็วนะคะ นั่นก็คือมิถุน แต่ด้วยความที่มีความเป็นลมมันก็เลย พลิ้วไปพลิ้วมา แต่คราวนี้เนี่ยดาวพุธมาสถิตอยู่ที่ ราศีกันซึ่งเป็นธาตุดิน ความหนักแน่นมันมาละพอความหนักแน่นมาดาวพุธเป็นเสน่ห์ในเรื่องของวาจาเป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของความคิดมาอยู่ในธาตุดิน มันจึงส่งผลทำให้คนราศีกันเนี่ยเป็นคนยึดมั่นถือมั่น ดาวพุธนะคะ หมายถึงคำพูดด้วย วาจาด้วยที่เคยบอกไปแล้ว เพราะฉะนั้นมาอยู่ในธาตุดินแล้วเป็นไงล่ะ ดีสิคะ ดียังไงดีตรงหนักแน่น แต่ว่าจะหนักแน่นมากน้อยแค่ไหน นะคะ อีกเรื่องหนึ่งบางทีหนักแน่นมากเกินไปก็กลายเป็นคนพูดน้อยเนาะถ้าหนักแน่นอันนี้หนักแน่นมากเกินไปนะหรืออาจจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเลยก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบถามว่าคิดได้ไหมเป็นคนคิดได้นะคะเป็นคนคิดเป็นแต่บางครั้งก็ไม่ค่อยจะแสดงอะคิดอยู่นั่นแหละนะคะด้วยความที่แบบ move ตัวยากจะไม่เหมือนธาตุลมธาตุลมเขาพริ้วนะคะในขณะเดียวกันเนี่ย ราศีกันเป็นราศีที่หนักแน่นเพราะเป็นธาตุดินแต่ดินดีหน่อยดินที่สมบูรณ์ เอาเป็นว่าจบกันแล้วนะคะสำหรับด้วยเวลาอันค่อนข้างกระชับเนื่องจากดูเวลาแล้วตอนนี้นะคะมันใกล้เวลา สำหรับวันนี้คงจะต้องลากันไปแล้วนะคะในเรื่องของการ ที่เรามาพูดกันถึงเรื่องของพฤติกรรมหรือนิสัยของ ราศีแต่ละราศีอาจที่บอกไปแล้วนะคะว่าอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างถูก 10% 20% 50% หรือบางคน 90% เพราะดวงดาวไม่ได้อยู่กับเราแค่ดวงเดียวค่ะอิทธิพลของดาวก็ไม่ได้มีหนึ่งดวงเพราะดาวทุกดวงมีอิทธิพลกับเราหมดตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกตราบใดที่ยังมีกลางวันและกลางคืนตราบใดที่โลกยังหมุนรอบตัวเองตราบใดที่โลกยังหมุนรอบดวงอาทิตย์ตราบใดที่จักรวาลนี้ยังมีอยู่นั่นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะคะจะให้เกิดมาแล้วตายเหมือนกันหมดชีวิตเหมือนกันหมดทุกวันเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเลือกเอาสิ่งที่ตัวเองเป็นส่งเสริมในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วพยายามที่จะไม่ให้สิ่งที่ เขาเรียกอะไรเป็นอุปสรรคกับเราเนี่ยแหละค่ะมาทำลายเรานะคะทุกอย่างใช้สติและวิจารณญาณค่ะทุกด้านมีดีเสมอเลือกสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ